สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดารารัศมีศพนะคะ รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหก วันนี้เรามาอยู่กับสื่อวัสดุเหลือใช้นะคะ ก็คือกล่องผึ้งน้อยค่ะ สื่อชิ้นนี้นะคะจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการบอกจำนวนของสิ่งของไม่เกิน สิบ อย่างนะคะ แล้วก็เรื่องของการแสดงจำนวนสิ่งของตามตัวเลขที่กำหนดไม่เกิน สิบ อย่างค่ะ แล้วก็เรื่องการบวกเลขนะคะที่ผลรวมไม่เกิน ห้า ค่ะ ด้านในจะเป็นหน้าตายังไงเราไปดูกันค่ะ สื่อชิ้นนี้จะมีวิธีเล่นหลากหลายมากเลยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันค่ะว่าสื่อชิ้นนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมีกล่องนะคะ แล้วก็บัตรตัวเลขนะคะจำนวน สิบ หมายเลขค่ะ มีเพิ่มมาอีก ห้า หมายเลขนะคะ เพื่อทำการเรียนเรื่องบวกเลขค่ะ ดินน้ำมันของเราค่ะ ในวิธีเล่นแรกนะคะ ก็คือการบอกจำนวนของสิ่งของไม่เกินสิบสิ่งค่ะ โดยเราจะมีดินน้ำมันนะคะ และก็มีตัวเลขนะคะ สิบ ตัวเลขค่ะ โดยเราจะปั้นดินน้ำมันนะคะ ตามจำนวนตัวเลขที่เราต้องการให้เด็กออกมาติดบัตรตัวเลขใส่บริเวณตรงนี้นะคะ เช่น เราปั้นดินน้ำมันมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม ก้อนนะคะ เราจะนำมาวางไว้ในนี้ค่ะ บริเวณข้างนอกกล่องนะคะ และเราจะเรียกเด็กออกมาค่ะ เด็กชูสิ่งนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แล้วก็ร่วมนับเลขไปพร้อมกันค่ะ พร้อมกับการวางลงไปในกล่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม เมื่อนับได้จำนวน สาม นะคะ ก็ต้องมาดูบัตรภาพค่ะ ให้เลือกภาพตามจำนวนตัวเลขนะคะ นี่ค่ะ โดยเรามีตัวเลขให้เลือกทั้งหมด สิบ ตัวเลขค่ะ วิธีการเล่นที่สองนะคะ คือการแสดงสิ่งของต่างๆตามตัวเลขที่กำหนดค่ะ อย่างเช่น เราจะติดบัตรตัวเลขตามที่เราต้องการลงไปบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆได้ปั้นนะคะ ปั้นดินน้ำมันตามตัวเลขนะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝนกล้ามเนื้อมัดเล็กไปในตัวค่ะ อย่างเช่นอันนี้เป็นเลขหนึ่งนะคะ ก็ให้เด็กปั้นลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาหย่อนลงไปในนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ จะได้เล่นหลายๆคนนะคะ วิธีเล่นที่สามค่ะ คือบวกเลขที่มีผลรวมไม่เกิน ห้า อย่างค่ะ อย่างเช่น หนึ่ง นะคะ มาบวกกับ สอง จะติดลงไปเลยค่ะ หนึ่ง นะคะ แล้วก็เลขสองตรงนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นเลขบวกนะคะ เอาไว้ตรงนี้ค่ะ และเราจะขออาสาสมัครนะคะ ให้ออกมาปั้นดินน้ำมันตามจำนวนนะคะ โดยเริ่มที่ด้านซ้ายสุดค่ะ คือเลขหนึ่งนะคะ เมื่อเด็กปั้นนะคะ ก็ให้เด็กเอามาหยอดบริเวณนี้ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะลงมาในกล่องค่ะ และมาเริ่มที่ด้านขวานะคะ ก็คือจำนวนตัวเลขสองนะคะ ก็ให้ปั้นทั้งหมดสองลูก แล้วก็จะมานับด้วยกันค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามลูกนะคะ ก็ให้หยิบบัตรตัวเลขเลขสามขึ้นมาติดบริเวณตรงนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถให้เด็กๆร่วมตอบคำถามไปพร้อมกับตัวแทนที่ออกมาทำกิจกรรมได้เลยนะคะค่ะสื่อชิ้นนี้ก็มีวิธีการเล่นง่ายๆเพียงเท่านี้เองค่ะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จนะคะ เรามาเก็บสื่อของเรากันค่ะ
ประโยชน์ของสื่อ หนึ่ง เด็กได้เรียนรู้เรื่องการนับปากเปล่าจาก หนึ่งถึงสิบ สอง เด็กได้เรียนรู้เรื่องการบอกจำนวนสิ่งของไม่เกินสิบสิ่งจากการนับ สาม เด็กได้เรียนรู้เรื่องการแสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ สี่ เด็กได้อ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก หนึ่งถึงสิบ ห้า เด็กได้เรียนรู้เรื่องการบอกจำนวนทั้งหมดที่เกิดจากการรวมสิ่งต่างๆสองกลุ่มที่มีผลรวมไม่เกินห้า หก เด็กได้ฝึกฝนกล้ามเนื้อมัดเล็กจากการปั้นดินน้ำมัน เจ็ด เด็กได้ฝึกฝนการกล้าแสดงออก แปด เด็กเกิดความสนุกสนาน
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย